สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบชุดขาวเลยนะคะ วันนี้แพรจะมาแชร์ประสบการณ์เบอร์มงคลสำหรับสายปฏิบัติด้วยกัน ก็คือสายขาวนักปฏิบัติธรรมนะคะ ผู้ที่ถ้าเราต้องการที่มุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติธรรม ให้มีจิตใจที่สงบร่มเย็น จิตใจที่งดงาม จิตใจของความมีสมาธิหรือการเป็นผู้ให้ก็ได้ค่ะ หรือการฝึกไม่เบียดเบียน แพรจะแจ้งเรื่องตัวเลขเข้าไปเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นกลุ่มหมายเลข 159 915 595 599 955 หรือหมายเลขที่เรามองว่าเป็นเลขขึ้นคานนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเลขพวกนี้จะสงบร่มเย็น แล้วสมถะนะคะ พอเพียงในชีวิตตัวเอง แต่ถ้าเราไปพ่วง 65 ได้ยิ่งดีนะคะ ยิ่งจะรู้จัก balance ชีวิต อันนี้ในกรณีที่ผู้เป็นนักปฏิบัติอย่างแท้จริงนะคะ แต่ถ้าเรายังมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินอยู่อะเดี๋ยวก่อนนะคะ แพรขอแชร์เรื่องการปฏิบัติ และการปฏิบัตินี้ถ้าจะให้ผลที่ดีหรือว่ามีแรงกระตุ้นเข้าไปบ้างอ่ะขอให้มีกลุ่มเลข 17 หรือว่า 47 เข้าไป เพราะว่าเลขเหล่านี้จะกระตุ้นให้เรามีความขยัน การ balance หรือการสงบร่มเย็นอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราไม่กระตือรือร้นพออาจจะเป็นแบบว่าค่อยๆไป แต่ถ้าพวกเกี่ยวกับสายปฏิบัติที่ต้องการที่จะนั่งสมาธิหรือว่าเฝ้าดูจิตเฝ้าดูความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนไปของการปฏิบัติของตัวเองเนี้ยค่ะ ต้องอาศัยความเพียรอาศัยความขยันเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมีเลขพวก 47 หรือ 17 เข้าไปช่วยด้วยอย่างเงี้ยจะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เรามีเลขแรงๆนะคะ เลขแรงๆเข้าไปเนี่ยเลขโทสะเลข0 0 0 0เนี่ยจะรักอิสระโอเคต่อ ติดต่อกับจิตวิญญาณได้จริง ติดต่อกับสิ่งลี้ลับได้จริง แต่เรามันจะทำให้เราไปติดปาฏิหาริย์ไปติดในฤทธิ์ไปติดในอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของการเสียเวลา เพราะว่าแพรกำลังจะเหมาะพูดถึงเรื่องพลังดวงดาวที่ส่งผลกับผู้ปฏิบัติแบบนี้นะคะ ก็ลองพิสูจน์ดูได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ตัวเลขก็มีอิทธิพลและส่งผลกับชีวิตของท่าน แต่พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองจะดีที่สุดค่ะ ไม่ต้องเชื่อแพรทั้งหมด อันนี้แค่เปิดใจแล้วก็แชร์กันดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ